ต้องปิดตาใช่ไหมเวลาไหว้ไม่ต้องหรอ
ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โทรศัพท์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็คือขอพร ก็ขอแต่สิ่งที่ดีเข้ามา
นะโมตัสสะโทรศัพท์จำไม่ได้
อันผู้ยาวๆสุดปัดเลยมันบอก
ไหวครับ
นี่นี่เป็นนี่บ้านหลังของฝั่งเล่า
ไว้อะไร
ฟังเล่านะ
ไว้อะไรก็ได้อืมจริง
ไว้วันนี้พี่จ้องไม่กลัวไม่ตายใจของสุดแล้วครับ ผ้าเร็วก็กล้าไว้อะไรคิดอะไร
ไว้ผมร้อนอยากร้อน
จริงเหรอบูดาพังแล้วสวัสดีครับโชคดีโชคต้องดี ผ้าเด็กๆนางข้างบนไข่ไอ้โบลจ้องไว้ผ้า
ไว้ผ้า
โอ้
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะอะโอ
บอกชื่อนามสกุลตนเองเป็น
บอกบอกชื่อนามสกุลตัวเอง
หมายถึงยูเอ็นนี่
อ่าอ่า
อ่าบอกชื่อชื่อจ้องขับ
เนี่ย
ชื่อคอลเลนครับ
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
นั่นปู่เล่นอยู่แล้ว
นะ
ไม่ no no no
อ่า
no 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 just moment
อ่าเจ็บค่ะ
นี่เหรอ
หนึ่งสองสาม
ขอให้
ขอให้
พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
มาคุ้มครอง
คุ้มครอง
ให้ทุกอย่างราบรื่น
ให้ทุกอย่างราบรื่น
ปลอดภัย
ปลอดภัย
และก็มีความสุข
แล้วก็มีความสุขสวัสดีครับ คอลเลนครับอืมจ้องครับทำพระนางพระนางอ่าคุณพระนางอยู่เร็วชื่อพระนางไว้อีกจะมีลูกจะมีลูกเยอะๆสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคนจะมีลูกเจ็ดคน
ไม่ได้เป็นคนไม่ได้